ต้องบอกงี้ว่าคุณคณิศรเนี่ยแกไม่ได้เป็นแค่คนสมัครประชาชนอย่างเดียวนะแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือประสบการณ์ที่มีมาจากแต่ก่อนเนี่ยเป็นรองนายกอบจเก่ามาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการบริหารทราบอยู่แล้วโครงสร้างเข้าไปปุ๊บทำงานได้เลยสองเป็นทั้งประธานสภาทนายความด้วย2สมัยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ด้านกฎหมายก็มีเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามาอยากรู้กฎหมายเกี่ยวข้องอะไร คุณที่ทำงานท้องถิ่นก็แล้วแต่หรือทำงานฝ่ายบริหารสิ่งที่สำคัญคือกฎระเบียบครับ มีผู้ว่าหลายคนมีปัญหาเรื่องไม่เข้าใจระเบียบและทำผิดทำถูกสุดท้ายเนี่ยทำไม่ได้ติดนั่นติดนี่เต็มไปหมดถ้าคุณเข้าใจกลไกเข้าใจระบบระเบียบต่างๆมันจะทำให้งานไวขึ้นกว่าเดิม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นการทั้ง save ตัวผู้สมัคร save ตัวนายกและในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถทำให้การทำงานได้ไหลคล่องขึ้นคล่องไวขึ้นสังเกตทุกหน่วยงานมีนิติกรหมด คุณไปดูได้มีนิติกรหมดถามว่าเพราะอะไรเพราะทุกอย่างของภาครัฐการกำกับต่างๆการกำกับการใช้กฎหมายมีนิติกรเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความรู้เรื่องกฎหมายก็ถือว่าเป็นอีกคนที่ได้เปรียบในเรื่องนี้
พรรคประชาชนเดินทางมานี่อีก3 วันสุดท้ายแล้ว
ครับ
อันนี้เขาก็บอกว่าหวั่นใจเรื่องแพ้เรื่องชนะไหมคุณแบงค์
ผมถือว่าขออย่างเดียวคือขอให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้ได้มากที่สุด สำคัญที่สุดคือประชาชนคุณได้สะท้อนสิทธิ์และสะท้อนเสียงคุณ ว่าคุณอยากจะเลือกใคร ขอแค่มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแหละผมขอแค่นั้น
พี่นิดคะ
อบจ.มาก่อนนะครับเมื่อช่วงปี 51 52 53 นะครับ ช่วงนั้นเป็นรองนายกมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเริ่มงานใหม่ไม่ต้องฝึกงานใหม่แต่มีประสบการณ์ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วเข้ามาถึงวันแรกปุ๊บพร้อมทำงานทันทีให้พี่น้องประชาชนชาวอุดรครับเพราะฉะนั้นไงผมขอฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเบอร์หนึ่งในวันอาทิตย์นี้นะครับพรรคประชาชนและคุณคณิศรจะจับมือไปด้วยกันเพื่อพัฒนาจังหวัดอุดรให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรทุกคนครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีกรุงเทพ
มาไกลเนี่ยมาไกลนะ
เอ
มาขอคะแนนไกลถึงนี่นะ
อ เออ เอ้ย
เราเอาคนในโบชัวมา
เอ้ยสสเด็กกรุงเทพ
มาไกลเนี่ยมาไกลนะ มาขอคะแนนไกลถึงนี่นะ
เออ เออ เอ้ย
ถ้าบ่สู้บ่สู้บ่อยู่บ่ดันครับบ่ไปถึงฝันเด้บ่ได้ผลักดันนโยบาย
เบอร์แรกเบอร์แรก
ไหนทดสอบมาสองละเบอร์อะไรนะเบอร์อะไรนะแม่เบอร์อะไรนะ
เอ้ย
ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับครับเบอร์หนึ่งครับแม่
เนี่ยคุณป้าเขาแฟนพิธา
โอ้ยผัวด้วยฉันได้น่ะเด้อ
อันนี้สุพนัทมินชัยนันท์ต่อไปดาวรุ่งพุ่งแรง
ถ้าไม่มีเมียฉันเอาไปขังเอาไว้
กำลังไล่พิธามาติดๆ สวัสดีครับฝากกันด้วยครับ
รออย่างนี้ไม่พลาดฉันหรอก
อันนี้ผู้สมัครตัวเป็นๆครับผู้สมัครตัวเป็นๆ
นี่
ครับ
ถ้าไม่มีเมียนะฉันจะเอาไปไว้ที่บ้านฉันเลย
ยังไม่มี
นี่แม่เอาไปไว้ให้หยัง
จะไปไว้ตัวไปไง
แม่สวัสดีครับ
ไว้ซอยล่างซอยกวาดบ้านเนาะแม่เนาะ
ตอนนี้กำลังไล่พิธามาติด
ตอนนี้แม่เอาคนนี้ไปก่อนตอนนี้เอาคนนี้ไปก่อน
คนนี้ลูกสาวเขาเป็นหมออยู่โรงพยาบาลนุ่น